เติมบัตร Suica ง่ายกว่าที่คิด สำหรับคนที่ยังไม่รู้หลายๆคนรู้ก็ไม่ต้องดู สำหรับคนแก่ๆที่ยังไม่รู้จะสอนให้เติมครับ อย่างแรกต้องบอกก่อนว่าบัตร Suica นี่เป็นบัตรสารพัดประโยชน์ของญี่ปุ่นนะครับ ขึ้นรถไฟขึ้นรถเมล์ ใช้ในเซเว่นใช้ในร้านอาหารประเภทหยอดตู้ได้ในหลายๆร้าน แล้วก็สามารถใช้ในตู้กดน้ำได้หลายๆตู้ เป็นบัตรที่มีประโยชน์มาก ถามว่าซื้อที่ญี่ปุ่นได้ไหมได้แต่สำหรับผมผมซื้อจาก Lazada เยอะแยะเลย แค่ search คำว่าบัตร Suica ใน Lazada ก็เพียบ เขาอาจจะกินเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยแต่ว่าเพื่อความสะดวกนะครับซื้อจาก Lazada มันง่ายแล้วเขาก็ส่วนใหญ่จะมีบัตรจะมีเงินติดในบัตรไว้ให้500 เยนนะครับแต่ว่าเรามาถึงเราก็ต้อง เติมต่อเพราะว่าอย่างที่ผมใช้เนี่ยผมใช้กับทุกอย่าง นะครับในโตเกียวในญี่ปุ่นใน Suica โดยเฉพาะในโตเกียวเนี่ยมีประโยชน์มากครับ อันนี้เมื่อตังค์หมดนี่จะเติมเงินยังไงเดี๋ยวจะสอนวิธีครับ หาตู้สีชมพูแบบนี้นะครับเติมเงินตู้สีชมพูนะครับ โอเคพอเจอตู้สีชมพูปุ๊บเอาบัตรวางไว้เลยครับ แล้วมันก็บอกเอาภาษาอังกฤษ นะครับ เติมจะเติมเท่าไหร่เติม1,000นะครับ พอเติม1,000ก็ หาแบงค์สิ เดี๋ยวครับ มันมีด้วยแบงค์พันต้องใส่แบงค์5,000ไป เขาก็ทอนมาให้แหละเราเติม1,000ใส่แบงค์5,000เขาก็ทอนมาให้เรียบร้อย ทอนไหม ทอนมาแล้วปุ๊บบัตรก็เติมไป1,000ครับ ง่ายจะตายนี่นะครับทีนี้แหละเติมเงินกัน คลิปเติมเงินก็ทำสั้นๆนะครับเอาแบบเข้าใจง่ายๆ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับแต่ว่าผมทำก็สำหรับ เราบรรดา คนแก่ ที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ขอแนะนำวิธีง่ายๆอย่างนี้แหละครับ บางตู้เนี่ยมันหยอดเหรียญได้ หยอดเหรียญเรามีเหรียญเท่าไหร่ก็เทเทไปแต่ตู้ที่ผมหยอดเมื่อกี้เนี่ยมันตู้สำหรับเขาระบุยอดเงิน อย่างน้อยก็1,000 เยนนะครับ ก็แล้วเป็นประโยชน์นะครับถ้ามี ประโยชน์ก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามครับสวัสดีครับ
手をつないで走ってゆこう、海の向こうへ。二人の声が響いてる。終わらない夏のメモリー。夏の日差しを浴びて、太陽よりもっと眩しい君を見つけられたよ。木々がかすかに揺れる。吹き抜けてく風。